จูบของผมรักษาได้ทุกอย่าง ค่ารักษาสองแสนเติร์ละแปดครับ
ฮะ ทำไมมันแพงจัง
คุณหนูครับ ผมตามหาพ่อคุณหนูไม่เจอเลยครับ
นี่ก็นานแล้วเนาะที่พ่อหายตัวไปอ่ะ
ผมว่าพวกเรายอมแพ้ในการตามหาเถอะครับ
ไม่มีทางอ่ะนายไปประกาศตามหาพ่อฉันให้เจอนะแล้วให้ค่าเติร์ละแบดสูงๆเลย
ครับคุณหนู
พ่อแฮ่ผมกลับมาแล้วครับ พ่อ พ่อไปพักผ่อนเถอะเดี๋ยวพ่อก็เป็นลมเป็นแรงเอา
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
พ่อ พ่อ พ่อหายไปไหนอะพ่อ หรือว่าจะเป็นเพราะจูบของเราวะ มาหาใครหรือเปล่าครับ
แฟรงค์
เฮ้ยนี่คุณรู้จักผมด้วยเหรอ
จำพ่อไม่ได้หรอพ่อกบเองที่ลูกตามหา ดูรูปสิ เหมือนกันไหม
เฮ้ย ก็ เหมือนอยู่นะครับ แต่ว่าคุณเป็นใครเนี่ยผมไม่ตลกกับคุณนะเว้ยถ้าคุณเป็นพ่อผมจริงๆอ่ะคุณก็ต้องมีอะไรยืนยันดิ
แกไม่รูจมูกสองข้างแล้วก็เจาะจมูก
เฮ้ย พ่อ คุณคือพ่อผมจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่แล้วพ่อเอง
แล้ว ทำไมพ่อยังเด็กอยู่เลยอะครับ
เป็นเพราะว่ารอยจูบของแก รักษาให้พ่ออายุเด็กลงเพราะว่าตอนนั้นน่ะพ่อคิดอยากจะกลับไปสมัยหนุ่มๆ
แล้ว <laughs> สมัยหนุ่มๆนี่พ่อแขนด้วนด้วยเหรอครับ ถ้างั้นไม่เป็นไรนะครับพ่อเดี๋ยวผมเนี่ยรักษาพ่อเอง
ขอบใจมากไอ้ลูกชาย
ครับพ่อ
ขอบคุณนะคะ
สาม
สามแสนต่อระแบดจ่ายมาเลยครับ พ่อเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแกใช้ความสามารถหาเงินจนรวย
ก็ผมต้องเอาตัวรอดคนเดียวเนี่ยครับพ่อ
เก่งมากไอ้ลูกชาย เออพ่อขอใช้เงินนี่ ไปทำหล่อได้ไหม
โอ้ย ได้เลยครับพ่อพ่อจะเอาไปใช้เท่าไหร่อ่ะพ่อไปตามที่พ่อต้องการเลยนะครับ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ขอโทษนะพ่อหนุ่ม
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ นี่ คุณลุงตาบอดเหรอคะ
อ๋อใช่ถ้างั้น ลุงขอตัวก่อนนะ
ครับ เอา แล้วทำไมเราไม่รักษาตาให้ลุงคนนั้นวะ คุณลุงครับเดี๋ยวก่อน เอ้าหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฟอร์นิเจอร์หายไปไหนหมดวะ
เออดิ กูขายแดกไปหมดละ
พ่อ พ่อทำแบบนี้กับผมได้ไงอะ
ผมเจอพ่อที่แท้จริงของคุณหนูแล้วครับ
นี่ คุณลุงเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่
ไม่จริง ฉันคือพ่อของแกนะ
โกหกคุณลุงกบเนี่ยคือพ่อแท้ๆของคุณหนู ผมตรวจดีเอ็นเอแล้วมีเส้นผมสีดำเหมือนกัน
พ่อ พ่อจริงๆด้วยอ่ะทำไมตอนแรกผมจำพ่อไม่ได้อ่ะ ผมขอโทษนะครับพ่อเรื่องเมื่อสิบปีก่อนนะ ส่วนคุณ คุณเอาเติร์ระแบะของผมคืนมาเลยนะ